ภูเก็ตว่ากันว่านี่คือเมืองหลวงแห่งความครึกครื้น คือต่อให้ทุกที่ในประเทศจะเงียบสงัดแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่หาดป่าตองก็ไม่เคยจะเงียบเลย แต่วันนี้เราไม่ได้จะไปหาดป่าตอง เราจะไปดูภูเก็ตในอีกมุมหนึ่ง เป็นมุมที่เงียบสงบ และเหมาะมากๆที่จะไปนั่งกินกาแฟนิ่งๆ หลีกหนีความวุ่นวาย ฟังเสียงธรรมชาติ สายลมและแสงแดด แต่ก่อนจะไปถึงที่นั่น คุณต้องผ่านการหลงทางเหมือนเป็ดซะก่อน เป็ดเคยเล่าให้ฟังว่าถ้ามีสวนยางพาราเป็นของตัวเอง เป็ดคงจะทำคาเฟ่ไปด้วย เพราะเราชอบการเรียงตัวของการปลูกต้นยาง และชอบความร่มรื่นของมัน ในขณะที่เราฝันลมๆแล้งๆอยู่นี้ ที่ตำบลฉลอง อำเภอเมืองภูเก็ต ก็มีร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่มีความคิดแบบเดียวกับเราเป๊ะๆ คือเขายกคาเฟ่แบบน็อกดาวน์เปิดโล่ง มาตั้งอยู่กลางสวนยาง และต้องยอมรับนะครับว่านี่คือภาพฝันที่เป็ดเคยจินตนาการไว้จริงๆ เรามีโอกาสได้คุยกับน้องขวัญเจ้าของร้าน ซึ่งบังเอิญมากๆที่น้องเป็นคนเชียงรายบ้านเดียวกับเป็ด บทสนทนาภาษาเมืองจึงเกิดขึ้นเพื่อให้หายคิดถึงบ้านตลอดการสนทนาของเขา แต่ว่าเป็ดจะขอให้เสียงคลิปนี้เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคนดูจะงง น้องเล่าว่าเมื่อก่อนไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ไม่โอเคเลย ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่อยากใช้ชีวิต productive อะไรมากมายขนาดนั้น เลยย้ายตามแฟนกลับมาอยู่ที่ภูเก็ต วันดีคืนดีก็มาเดินเล่นในสวนยางพาราของที่บ้านแฟน แล้วก็เห็นว่า โอ้โห นี่มันสุดยอด location ที่เหมาะมากๆที่จะทำคาเฟ่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำร้านกาแฟที่นี่ จนกลายเป็นคาเฟ่ hopping ที่มีชื่อว่าโกมุโนกิ
ตอนเปิดครั้งแรกนะพี่ หนูขายกาแฟ mass บ้าง เครื่องดื่ม mass บ้าง จนบล็อกเกอร์เข้ามารีวิวถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย แล้วด้วย location มันสวยอะเนาะ คนก็เลยแห่ตามมา จนรายได้ช่วงแรกๆที่ทะลุเป้าไปเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ หนูรู้สึกว่ามัน mass เกินไป มันไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกที่อยากจะทำร้านเพื่อคุยกับลูกค้าเลย เลยพยายามหากาแฟ specialty หรืออะไรที่ไม่ค่อย mass มาเสริม ซึ่งคนก็ซาลงนะ รายได้น้อยลงนะ แต่แปลกที่หนูกลับรู้สึกมี passion อีกครั้ง
ไอเสียงสุดท้ายนี่คือกูพากไม่ไหวแล้วนะครับ จริงๆแล้วน้องขวัญนี่คือหนึ่งในแรงขับเคลื่อนของเด็กรุ่นใหม่ในภูเก็ต ที่พยายามผลักดันกาแฟ specialty ให้เป็นที่รู้จักกันนะครับ เพราะงั้นฝีมือน้องจึงไม่ธรรมดาเลยนะ ถ้าคุณมาที่นี่นอกจากจะได้สัมผัสกับความเงียบสงบที่แตกต่างมากๆกับความเป็นภูเก็ตแล้ว คุณจะไม่ผิดหวังกับฝีมือการทำกาแฟของน้องแน่นอน เป็ดเองก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่นานพอสมควร ใช้เวลาเพื่อฟังเสียงต้นไม้ สูดกลิ่นดอกไม้ใบหญ้า พูดคุยกับนกและแมลง และก็ปล่อยให้ตัวเองได้อยู่ในความสงบนิ่งแบบนั้น จนสามารถเติมเต็มพลังงานและจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้าก่อนจะออกเดินทางต่อไป โดยหวังเพียงว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ทำร้านกาแฟเล็กๆ ในสวนยางหรือว่าในป่าสวยๆแบบนี้บ้างครับ